แพงได้หร e ืไม่ได้หวรถสูสีดุดีกันมาในขนาดนี้เอาล่กไป่วมอตทหรือว่าตาบาแล้วกันะเครื่องคู่าตาฉลองนี้คู่ชิงฉลองันนี้สามกานสามตหาเครื่องลยนะนี่นู่นาบาลังกัับพอตทอ กรรมการยกหุงสีแดปตทพาวอร์ทกปตทพวอร์แทชนะลทชนะเลพร้ตทพวอร์ท็กชนะแนยนดีคั้นี้คู่ชิงแล้วของเราสทีแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทั้งหมดที่มาร่วม